皆さんもご一緒に。
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับฮาจะเกร็งมาแล้วนะครับ กับเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวที่มาเที่ยวเขาใหญ่กัน
โอ้
ไปเขาใหญ่ต้องได้ดูอะไรครับ
กำลังมัน คอนเสิร์ตฮะ
คอนเสิร์ตนะฮะโอ้ยนักร้องมากันคับคั่งเลยทีเดียวเปิดตัวมาเนี่ย
ศิลปินมา เรียบเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด มีใครอีกครับ
พี่เบิร์ดแล้วก็มี แคลรี่บาบรามีโอ้ยมาเต็มเลย
มาเยอะเลย
เฮ้ยแต่ในหนังจริงๆเขาไปดูพาราดอกไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมีพาราดอกก็มี
มีพาราดอกด้วยเหรอโอ้ยเต็มที่นะ
อย่าว่าแต่พาราดอกเลย
ครับ
นกพาราดอกก็มี
มีพาราดอกด้วยโอ้
อันนี้ไม่ใช่นกพระดอกแล้วครับ
เป็นนกอะไรครับ
นกตระกุมครับ
นกตะกุมเหรอครับ
ทำไมถึงนกตระกุมนกตระกุมมันหัวล้านไม่ใช่เหรอครับ
เอาคุณไม่ได้ล้านแต่มันไปพาดไว้ข้างหลัง
โอ้ยถ้างั้นไปดูกันเลยครับละครเรื่องนกตะกุมใหญ่มาก
ไม่ใช่ รักมันใหญ่มาก
รักมันใหญ่มาก
แต่ป้านจ้า
เล็กเชีย
ไอ้เราเล็กเองป่านใช่ว่าเนี่ย
ใช่
ไอ้ป่านสบายดีป้าว่ะ
ไฟไม่ดีว่ะ
เฮ้ยไม่เจอกันนานเลยนะ
มากเลย
เออตายแล้วไม่น่ารักเลยอ่ะ
ไฟ มาไฟแล้วเหนื่อยว่ะ
มาใครอ่ะ
ป้าแฟนเรา
นี่แฟนเธอเหรอ
ใช่แล้วชื่อ MK
โอ้
MD MD หรือ MD เรียก MK
ไอ้ป่านนี่แฟนเราอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะบอกเขาดิ
ชินาวอ่ะ
แล้วแบบ เราต้องคุยกันแบบวัยรุ่นอ่ะนาวแนะนำตัวเขาเลยนาวอ่ะ
มีฟ้าเราอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชิโย
ฮะ
โย
ยออะไรไหม
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ฮึบ
เมื่อวานทำไมไม่โทรมา โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้กองไปปาดหน้าโนเอา
เดี๋ยว
ไป
ขอโทษเลย
แฟนทำไมแฟนทำร้ายอย่างเงี้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่เห็นเมื่อกี้ขอโทษจริงเอาไป
เอาใหม่เอาใหม่
ฮึบ
ทำไมว่าไม่โทรหาเขา
เฮ้ย
มีกิ๊กใช่ไหมฮะมีกิ๊กใช่ไหม
ไม่มี เจ็บอ่ะ เฮ้ยไป เมื่อวานเดินใคร
ไม่รู้ไม่บอก
ทำไมไม่บอก
งอน
ชี้งอนด้วย เมื่อวานเดินกับใคร
ไม่รู้ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ได้ตามฝาดไม่เต้นแล้วด้วยเหนื่อย
ในหนังใช่ไหมในหนังมีใช่ป่ะเนี่ย
มีในหนังมีในหนังมี
อ่ะ
เจ็บป่ะโดนเนื้ออุ้ย
นิดนึง
พี่ขอโทษพี่ปันเหรอ
เฮ้ยมือแดงเลยพอแล้วจับมืออยู่นั่นแหละ
ไอ้นี่
เป็นห่วงน้องเขา มาอุ้ย โดนจริงพ่วงหา พ่วง โอ้ยมือนี้มี พี่ขอโทษพี่ขอโทษเมื่อกี้ เฮ้ยไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่า
พอแล้วโอ้
โอ้ย
ผ่านไป15 ปี
ยัง
อ้าว เขียนผิดด้าน
อ่ะ
เขียนฝั่งที่มีสติ๊กเกอร์จะแปะไงอ่ะ
หล่นพร้อมกันด้วย ไม่เอาแล้วมุกนี้ไม่ work อะ
โอเค
มุกนี้ไม่ work อะ
ตัดไปตัดไปมุกไม่ work เหลือเยอะอ่ะ
มุกนี้ตัดไม่ work ไม่ work เหลือเยอะเลยไม่เอาแล้ว เอาอย่างนี้ เขาจะขอโทษตัวเองด้วยกัน กินปลาสวรรค์กันไหม <laughs> เห็นใช่ไหมแบบที่เขาเล่นอ่ะ อันนี้ของเธอ
แค่นี้เหรอ
อันนี้ของเราย่นระยะนิดหนึ่ง ยิ้มแล้วอ่ะยิ้มแล้วมันไม่ตีอ่ะ ยิ้มแล้วมันไม่ตีอ่ะ เฮ้ย โอ๊ย นี่ อะไรแรงขนาดนี้เล่า เดี๋ยวต้องออกมาอีกรอบมึงตาย ที่ลูกหวดเป็นลูกเลย
เหนื่อย
เหนื่อย อันนี้ของเธอ อันนี้ของเรา
อเล็ก
อะไรนะ
เปล่าบอกว่าอร่อยไหม
นะ
อร่อยไหม
เออย่นระยะไงย่นระยะ
ลดระยะโอ้ย
นี่ ไปเที่ยวเขาใหญ่กันไหม
ไป
ไปง่ายเลย
ไม่อยากไปเขาใหญ่ตั้งนานแล้วเร็ว
อยากไปเขาใหญ่เหรอ เออ อยากไปทำอะไร
อยากไปกับพี่โกะ
อยากไปทำอะไรบอกเขามาก่อน
อยากไปฟังเพลง
ไม่ใช่เขาจะพาตัวเองไปกินข้าวที่ครูต้อรู้จักครูต้อไหม เฮ้ย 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 มาดิ ตาย ทนมานานแล้วนะเว้ย ผมเจ็บมาเยอะ ไปตัวเอง ชื่ออะไรนะในเรื่อง
นาวค่ะ
ชื่อนาว
นาวเราไปเขาใหญ่กันนะเดี๋ยวพี่โค้ชจะพาไปหาหมอด้วย ไปเขาใหญ่กันก่อน
ไปเดินทางไปเขาใหญ่
โอ้ยนาว ดูดิเห็นกบภูเขาเปล่า
คน
จริงป่ะ นั่นกบภูเขา
คน
มันเหมือน
แม่ค้า
ฮะ
กบขายยังไงอ่ะ
อันนี้คนไม่ใช่กบ
เหรอ
แต่ตอนนี้เอาออกก่อนได้ไหม
ทำไม
เหงื่อเต็มแล้วข้างใน
ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โอ๊ย นางสารวิ่งเหงื่อเยอะจริงด้วย หืม อ้าว
อ๋อ
อะไรของพวกแก อะไร
เฮ้ย
ใส่ป่านจ้า
เล็กเชีย
เอ้ยเราเลี้ยงเองป่านใช่ป่ะเนี่ย
ใช่
ตายแล้วไปอยู่ไหนมาไม่เจอกันนานเลยอะป่าน
เฮ้ยแกอยู่อีมาวิ
เฮ้ย ไอ้แบบเราก็อยู่บ้านเราเรียน
เฮ้ยไม่เห็นใจสยามเลยอ่ะเฮ้ยเชีย
เฮ้ย จ้า โอ้ยแซงเป็ดเลยอ่ะ
เฮ้ยเราเซ็งอ่ะแบบวอมากเลยอ่ะเฮ้ยแบบ
โอ้ เฮ้ยป้าป่านซื้อแว่นที่ไหนอ่ะ
มีอ่ะซื้อที่สยาม
โอ้เหรอใส่แว่นตัวนี้น่ารักอ่ะ
เฮ้ยเราเสื้อนี่ซื้อที่ไหนอ่ะ
เสื้อซื้อหน้ารามอ่ะ ไอ้ป่านสบายดีป้าว่ะ
เฮ้ยไม่ดีว่ะ
เฮ้ยไม่เจอกันนานเลยนะ
มากเลย
เออตายแล้วไม่น่ารักเลยอ่ะ
เฮ้ยแบบเฮ้ยเราเหนื่อยว่ะ
ไอ้ป่าน
เฮ้
มาดูคอนเสิร์ตเหรอ
ใช่แล้ว
มาใครอ่ะ
ป้าแฟนเรา
นี่แฟนเธอเหรอ
ใช่แล้วชื่อ MK
โอ้
MD MD แฟนตัวเองคือ MD เรียก MK
ชื่ออะไรนะ
MD
มีเพลงอะไรบ้างอ่ะ
อะไร MV
โอ๊ยแฟนเธอเหรอ
แฟนเรา
กินอะไรตัวแค่นี้อ่ะ
กินอะไรอ่ะ
เม็ดแคดีกี
เพดีเค
อ๋อเหรอ
ใช่
กินชิเม็ดชนิดแม่เลยนิ้นป่องอ่ะ
ซีแม็ก
ซีแม็ก
ไอ้ป่านนี่แฟนเราอ่ะ
ซีอะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะบอกเขาดิ
นาวอ่ะ
เราแบบ เราต้องคุยกันแบบวัยรุ่นอ่ะ
ใช่ไม่รู้สมัยเนี้ย
ไอ้ ป่าเราบอกได้เลยว่าแฟนเราน่ารักอ่ะ
ไอ้แฟนเราก็
ไอ้ นาวแนะนำตัวเขาเลยนาวอ่ะ
มีฟ้าเราอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชิโย
ฮะ
โย
ไม่ยออะไรมา
ในเรื่องเขาชื่อยอ
ยิงเนี่ยกันเล่นกันเลย
นาวเดี๋ยวเขาไปห้องน้ำก่อนได้เปล่าอ่ะเขาปวดท้องอ่ะ
ไปแบบ ทำไม
เขาปวดตรงฉี่ปวดเบาอ่ะ
เดี๋ยวมาชีบา
ปวดเบาเดี๋ยวเรามาได้ป่ะเราไปฉี่ก่อนนะ
เดี๋ยวมาเขาเจอกันนี้ ไปเฮ
แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมาหนักเราก็ไปพร้อมทั้งคู่เลยอ่ะ
ก็โอเคอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะเราเคยไงแล้วแบบเอ้ยปวดฉี่นี่ว่าแล้วก็แบบไปฉี่ปุ๊บเราก็นั่งฉี่ใช่ป่ะ
แล้วเราไป
อ่ะ
นั่งฉี่เอ้ยมานี่ว่า เราก็แบบตอนแรกยังไม่เชื่อตัวเองนะเราก็ลองแบบหายใจแรงๆดูโผล่มา
Love you too much, so much, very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  much ของยาว very much, very feel ได้ไหมรู้ไหมในใจฉันฟิล
อะไร
อะไรเล่า
จะบ้าเหรอ
ทำไมอะ
ร้องไม่เหมือนเลยอ่ะ
แล้วบอสเหมือนไหมล่ะ
ไม่เหมือนตรงไหนอ่ะไม่เหมือนตรงไหนเหมือนไหมเบิร์ดอ่ะ
เหมือนค่ะ
เฮ้ยไม่หวดเหรอ
เฮ้ยเราไปดูคอนเสิร์ตกันอ่ะ
ใครเราก็จะไปดูเหมือนกัน
เจ๋งอ่ะเธอชอบใครเธออยากดูใครอ่ะ
เจ๋งเลย ไม่ดีอ่ะเย่ไปดูอ่ะ
เฮ้ยเรา ว่าพอเหนื่อยว่ะ
เราก็เหนื่อยมากเลยเหมือนกัน
เราเหนื่อยมากเลยอ่ะกับการเป็นวัยรุ่นอ่ะ
วัน นี้ศิลปินเยอะมาก
จริงป่ะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ด
มีใครบ้างอ่ะพี่ฝรั่งมีใครบ้าง
พาราดอก
พาราดอกอย่างเงี้ย
มีพาราดอกด้วยเหรอ
โอ้พี่เบิร์ดอย่างเงี้ยชินอย่างเงี้ยโหยมาเต็ม
มานี่มานี่มานี่เรามาดูคอนเสิร์ตกันตรงนี้ดีกว่า
ไปเลยไปเลย ไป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 มาดูคอนเสิร์ตกัน
ตัวนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เจ็บแล้ว
อันนี้ จูงมา ไม่ได้ห่วงเลยอ่ะพร้อมนะครับ
วิ่งมา
เตรียมตัวนะครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไอ้ นาวเดี๋ยวเขาไปห้องน้ำก่อนได้เปล่าอ่ะเขาปวดท้องอ่ะ
ทำไม
เขาปวดตรงฉี่ปวดเบาอ่ะ
เดี๋ยวมาชีบา
ปวดเบาเดี๋ยวเรามาได้ป่ะเราไปฉี่ก่อนนะ
เดี๋ยวมาเขาเจอกันนี้ ไปเฮ
แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมาหนักเราก็ไปพร้อมทั้งคู่เลยอ่ะ
ก็โอเคอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะเราเคยไงแล้วแบบเอ้ยปวดฉี่นี่ว่า
แล้วเราไป
เราก็แบบไปฉี่ปุ๊บเราก็นั่งฉี่ใช่ป่ะ
อ่ะ
นั่งฉี่เอ้ยมานี่ว่า เราก็แบบตอนแรกยังไม่เชื่อตัวเองนะเราก็ลองแบบหายใจแรงๆดูโผล่มา
หายใจเลย
แล้ว
แรงนะแล้วไงต่ออ่ะ
มันหายใจเข้าปุ๊บมันก็หุบเข้าไปอ่ะ
หายใจออกยังไงคะ
แล้วหายใจออกทำไงนะ
แล้วก็ แล้วก็แบบโอเคจัดมันทั้งพี่ทั้งน้องเลยดีกว่าว่ะ
โอเคจะมา
ก็เลยมาทั้งคู่เลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวตัดไปเถอะ
แต่จริงๆนะบอกได้เลยนะว่าเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยอย่าพกโทรศัพท์เข้าไปนะ
ใช่ไหม
ไม่เอาเลยเราเข็ดเลยอ่ะ
ทำไมมันมีอะไร
วันนั้นเราแบบว่าเราแบบเป็นแข็งใช่ป่ะ
คือยังไงนะ
เราแข็งอ่ะแบบว่ามันแข็งตัวแบบกระทันหันน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ปกติเราก็สบายๆแบบปรุดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่วันนั้นแข็งอ่ะ
อ๋อ
แล้วแบบกำลังแบบเฮ้ยเต็มที่เลยอ่ะอึ๊บอึ๊บอึ๊บมาแล้วประมาณ2 นิ้ว
อ๋อ
โทรศัพท์เข้าอ่ะ
อ๋อ
หมดลมเลยต้องคาอยู่งั้นน่ะ โอเค
ไปแล้วว่าไปเหอะ
นาวเดี๋ยวเรามานะเราไปห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ไปมาเร็วเลย
เฮ้ยก็ไม่รู้ว่าถ้าพี่มันมาด้วยเราก็ต้องจัดพี่มันให้เต็มอ่ะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
โอเคโชคดีนะเดี๋ยวมานะเว้ย
เจอกันนะบาย
โอเคนะ
โอเคนะพี่ฝรั่งฝากดูแฟนผมด้วยนะครับ
ได้ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณยินดีครับโอเคเปิดตัวนะครับคอนเสิร์ตของเรานะครับมาพบกับศิลปินที่เรียกได้ว่า
ตื่นเต้น
King of Pop Thailand ของเราเลยทีเดียวนะครับทุกคนต้องกรี๊ดอย่างแน่นอนพบกับพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์
Love you too much, so much, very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  much ของยาว very much, very feel ได้ไหมรู้ไหมในใจฉันฟิล Love you too much, so much, very much ไปนะให้รู้ว่าเธอน่าจะไปถึงยาว Love you so much, very much, so much ได้ไหมให้รู้ว่าเธอจะไป
อะไร
อะไรเล่า
พี่เบิร์ดอะไร
อะไร
ฮัลโหลรปภตามฆ่ามัน จะบ้าเหรอ
ทำไมอะ
ร้องไม่เหมือนเลยอ่ะ
แล้วเบิร์ดเหมือนไหมล่ะ ดูสภาพเบิร์ดพุงพุยอย่างนั้นไง
ไม่เหมือนไม่เหมือนตรงไหน
เอา
ไม่เหมือนตรงไหนอ่ะไม่เหมือนตรงไหนเหมือนไหมเบิร์ดอ่ะ
เหมือนค่ะ
เฮ้ยไม่หวดเหรอ ได้ห่านะเนี่ยได้ห่านะเนี่ยหวดเลยหวดเลยหวดเลยอุ้ย
พี่ปืด
ทำไมเบิร์ดโดน
ใช่แล้ว
พี่ปืด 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 พี่ปืด
เดี๋ยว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  อะไรนะ
พี่ปืด
อะไร ทำไมทำน้องอะครับพี่เบิร์ด
ทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนเหรอไม่เหมือนเบิร์ดตรงไหน
ไม่เหมือน เบิร์ดเขาไม่หัวเถิก
พี่เบิร์ดออกมาแค่นี้เหรอครับพี่เบิร์ด
อ้าวพี่เบิร์ดไปแล้ว
พี่เบิร์ดไปแล้วครับอ้าวต่อเลยครับคอนเสิร์ตต่อไปของเรานะครับศิลปินยังมีอีกมากมายนะครับคราวนี้เป็นเจ้าพ่อของเพลงลูกทุ่งจากภาคใต้เดินทางมาพบกับเอกชัยศรีวิชัย สวัสดีครับ พี่เอกชัยครับสวัสดีครับ
ทำไมทำร้ายเอกชัยอย่างนี้นะ
พี่เอกชัย
มา ออกมานี่ยังไม่ได้ร้องสักทีหนึ่งนะ อะไรกันนะ
โอ้นี่รถรุ่นนี้เท่นะใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้เลยต้องบอกกันนิดนึงเลย
ดีไซน์บังลมใหม่ใช่ไหมเนี่ยใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
มอไซค์นี้ทันสมัยแถมยังประหยัดสุดๆเลยนี้
นี่กว้างขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
กว้างมากนี้
อันนี้เห็นบอกว่าเปิดแล้วใส่หมวกกันน็อกได้ด้วย
ได้นี้
ไหนเปิดให้ดูหน่อยครับ ไม่ต้องครับพี่ไม่ต้องทุกคนรู้อยู่แล้วครับไม่ต้องใช้กุญแจครับไขตรงนี้
โซหลุดนี้
<laughs> เอาพาดไว้ก่อนครับพี่เอกชัยครับนี่ขี่มาจากกรุงเทพเลยเหรอครับมาที่เขาใหญ่อะฮะ
ใช่แล้วได้มาจากเขาใหญ่นี้
ไม่ใช่นี่อยู่ที่อยู่เขาใหญ่ครับพี่
เอานี้อยู่เขาใหญ่นี้
ขี่มาเขาใหญ่นี่มาทางไหนบ้างครับ
อ๋อก็มาทางนครปฐมประจวบสุพรรณบุรีผ่านระนองผ่านตราดออกเชียงใหม่นี้
แล้วมาถึงนี่ได้ยังไงอะครับ
ไทยนี้ น่ารักนี้
<laughs> นี่เขามาแบบว่าพวกหนุ่มสาวมาดูคอนเสิร์ตครับนี่มารอดูพี่เลยครับ
ต้อง เอกชัยต้องบอกนี้ว่าวันนี้ตื่นเต้นมากว่าจะไม่มีโชว์ธรรมดานี้
เหรอฮะเป็นโชว์พิเศษอะครับ
เป็นโชว์พิเศษแบบ featuring นี้
featuring ด้วยเหรอครับ
เอาไปผ่านระยองตอนไหน
วันไหนลุกขึ้นสนุกอ่ะขยับอ่ะขยับอ่ะขยับขยับขยับ
Loving you too much very much very much but now you do เธอทำไมถึงยา
ลุกขึ้นขยับอ่ะขยับอ่ะขยับอ่ะขยับขยับขยับอ่ะเข้ามาไวไวอ่ะ
ว
ขยับอ่ะขยับอ่ะขยับอ่ะขยับขยับขยับอ่ะเข้ามาไวไว ขยับอ่ะขยับอ่ะขยับขยับขยับอ่ะ
เฮ้ย
ขยับ
เฮ้ย
ขยับ ขยับ ขยับ
ไอพี่เบิร์ด
ขยับ
ไอพี่เบิ
ขยับ
ร์ด ไอนี่เอาขยับไปหมดเลย
ถึงขั้นจะพิสูจน์ว่าสามารถกินยาพิษ เพื่อ
ไม่นะ
ปิดไว้ป๊อป
ไม่ไปทางนั้นหันไปทางนั้นหันไปทางนั้นหันไปทางนั้น
ยังไม่พอ ป๊อปตัดสินใจ ฆ่าตัวตายเพื่อให้เห็นว่า ความรักเป็นยังไงป๊อปจะยิงแล้ว
ใครใส่แก๊ปวะ